สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BeforeTheMatch ครับ ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็ จะมาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นซุปเปอร์ซันเดย์นะครับ ผมก็ เชลซีครับจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เตะกันในคืนวันอาทิตย์เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่า ด้วย ยุโรปปรับเวลานะครับ ผมมันก็เลย ช้าขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเพราะว่าทุกทีคู่วันอาทิตย์เราจะดูสี่ทุ่มครึ่งใช่ไหม ทีนี้ก็จะเป็นห้าทุ่มครึ่งแทนนะครับผมคู่เตะเร็วของวันเสาร์ก็จะเป็นทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้นะ โอเคก็เป็นเกมที่ผมมองว่าหลายๆฝ่ายน่าจะจับจ้องเลยนะเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเพิ่งประกาศ ว่าคว้าตัวรูเบนอาโมริมนะ มาจากสปอร์ติ้งใช่ไหม นะครับผมเป็นอย่างเป็นทางการคือประกาศในเว็บไซต์เรียบร้อยแต่ว่ายังคุมทีมไม่ได้นะเพราะว่าจะเริ่มงานหลังจบทีมชาติหลังเบรกทีมชาตินะคือปลายเดือนหน้าไอ้ปลายเดือนนี้ปลายเดือนนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะจบเกมลีกสัปดาห์หน้านะครับผมแล้วก็มันก็จะเบรกทีมชาติอีกรอบนึงนะครับผมประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับผมนู่นแหละ กว่าจะมาคุมทีมก็นู่นเลยนะครับวันที่ยี่สิบกว่าๆนะครับสำหรับรูเบนอาโมริมนะครับก็ ถือว่า เป็นโค้ชที่หลายๆฝ่ายเขาก็จับจ้องไงเข้าใจไหมเพราะว่าเคยมีข่าวกับทั้งซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วยังมียังเคยมีข่าวเชลซีด้วยเคยพูดคุยกับเชลซีด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ผ่านเกณฑ์ของผอ.กีฬาหรือ หรือหรือแบบคนภายในสโมสรอ่ะเข้าใจไหมเวลาพูดคุยอะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ผ่านคุณสมบัติประมาณนั้นนะครับผมคือเชลซีจะคัดเลยนะแบบแต่ละคนใช้ด้วยเหตุด้วยผลประมาณนี้แหละนะผมเหมือน การสัมภาษณ์งานทั่วๆไปเลยครับเออประมาณนี้คือคงจะเป็นเรื่องแนวคิดหรืออะไรต่างๆด้วยแหละนะครับผมที่ มันอาจจะไม่ตรงกันหรืออะไรก็ประมาณนั้นนะเพราะว่า โดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยเคยจริงจังด้วยซ้ำนะเพราะว่าก่อนจะเลือกอาร์เนอร์สล็อตอ่ะคือนี่แหละข่าวมาแรงมากนะสำหรับรูเบนอาโมริมนะครับผมแล้วก็ทางซิตี้เนี่ย มีรายงานลักษณะประมาณว่าแบบจะเอามาแทนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลยอะไรนะครับผมนะก็ ถือว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับเชลซีหรือเปล่านะที่ไม่ได้เจอแต่ว่ามันก็มองได้สองมุมไงเพราะว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดเขาเปลี่ยนโค้ชนะครับใช้รุดฟานิสเตอรอยคุมชั่วคราวแต่ว่าผลงานกลางสัปดาห์ก็อย่างที่เห็นครับชนะเลสเตอร์ไป ห้าสอง ก็ มันทำให้แฟนเชลซีกังวลไงบางคนแต่ว่า คือมันต่างออกไปนะผมพูดตรงๆนะครับก็คือ เกมลีกกับเกมบอลถ้วยมันจะคนละเรื่องกันเลยอะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ผมอยากให้แฟนเชลซีโฟกัสทีมเราแล้วกันคือจะแพ้จะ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 ชนะหรือสกอร์ออกมาเป็นยังไงนะ คือเราไม่ต้องไปใส่ใจแล้วกันนะครับถ้าแพ้ก็แพ้ไปนะครับผมไม่ต้องไปสนใจกับไอ้คำพูดต่างๆไม่ว่าจะมาจากพวกอินฟลูเอนเซอร์สายฟุตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็เลือกฟังแล้วกันนะครับผมไม่ต้องไปฟังเพื่อให้มันเสียสุขภาพจิตนะครับผมบอกตรงนี้ไว้เลยนะ นะครับไป อ่าไหลไปตามพวกเขาอ่ะนะครับผมมันจะทำให้ เราเสีย อ่า คล้ายๆแบบไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์อ่ะผมผมแนะนำตรงนี้แล้วกันนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกเขาหรอกนะแต่ว่า คือผมเห็นหลายๆครั้งไงเข้าใจไหมแบบ มันน่ารำคาญหงุดหงิดแทนนะเข้าใจไหมเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมึงชนะกูไปเนี่ยมึงยังไม่ได้แชมป์นะ ไม่ใช่บอลถ้วยนะครับ คือมึงชนะไปเนี่ยมึงก็ได้ทำแต้มเฉยๆไม่ได้แบบ ทำให้มึงเป็นแชมป์หรือได้ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนั้นเราไม่ต้องไปสนมันไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้นครับ นะไม่ต้องไปไหลตามกระแสโลกนะประมาณนี้แล้วกัน เรา ทันโลกแต่ว่าไม่ได้ไหลไปตามกระแสโลกเข้าใจปะนะครับผมคือ ผมจะพูดก่อนเข้าเนื้อหาเกี่ยวกับ บทสัมภาษณ์เนี่ยคือพูดดักเตือนไว้ก่อน ในกรณีเราแพ้นะเราชนะเราไม่ต้องไปใส่ใจกับเขาเหมือนกันครับ ชนะเพื่อสามแต้มแล้วเราก็ลุยต่อไปเพราะว่าเกมหน้าเราเจออาร์เซนอลอีก เราไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเกมใหญ่ มันจะคั่นด้วยคอนเฟอเรนซ์ก่อนแล้วก็เจออาร์เซนอล ไม่สบายนะครับ คือจะเราจะสบายคือช่วงเบรกทีมชาติไปแล้วนั่นแหละ เราเริ่มผ่อนคลายลงหน่อยเพื่อ เก็บแต้มต่อไป เกาะกลุ่มไว้บนหัวตารางให้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้คือ เราโฟกัสแค่นั้นเลยครับ เกมต่อเกมอาชนะจบไปเกมต่อไป เพราะว่าความสำเร็จเขาวัดที่อะไรครับ ถ้วย ถ้วยแชมป์ ปิดฤดูกาลเนี่ยมันจะเป็นบทสรุปให้กับพวกคุณว่าทีมอ่ะ ประสบความสำเร็จหรือเปล่าทีมสอบผ่านหรือเปล่านี่อยู่ตรงนี้เลยครับผลงานจบฤดูกาล คุณดูดราม่าฤดูกาลที่แล้วเห็นไหม ระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลเห็นไหมนั่นแหละคล้ายๆกันสุดท้ายแล้วมึงก็ไม่ได้ถ้วยกูก็ไม่มีถ้วยมึงไม่เห็นต่างกันเลยมึงก็แค่รองแชมป์เฉยๆชื่อเข้าใจปะแต่มึงก็ไม่ได้แชมป์ไง มันเท่ากันไหมล่ะ เออ ทีมทั้งหมดมันมีหลายทีมแต่การความสำเร็จมันปีแค่ทีมเดียวอะครับ ถ้าทีมเดียวมันก็เจ๋งกว่าไงถูกปะ งั้นมันไม่ต้องไปสนใจเว้ยคนอื่นอะเขาจะว่ายังไงก็ช่างครับคือถ้าเราชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดพรุ่งนี้ได้วันอาทิตย์ได้ก็จบไปเราก็โฟกัสต่อครับไม่ต้องไปสนใจอะไรกับมันมาก ไหลไปตามกระแสของอินฟูทีมฟุตบอลต่างๆแล้วไม่ต้องไปใส่ใจเขามากครับ ผมพูดตรงๆนะ มันเสียเวลาแล้วก็มันค่อนข้างที่จะไร้สาระไปนิดนึงกับการที่ต้องมานั่ง ชนะเพื่อคุยโวหรือเพื่อมาบัฟกันอะไรแบบเนี้ยมันแค่เป็นแค่เรื่องชั่วคราวถูกป่ะพอจบฤดูกาลดีกว่าเนี่ยกูมีแชมป์ มึงบัฟได้ทั้งเดือนอ่ะเพราะกูแชมป์ไง สำเร็จปะล่ะได้แชมป์ไง อ่า นะครับ แต่แต่ต้องบอกตามตรงนะถ้า เราโฟกัสคอนเฟอเรนซ์ด้วยก็ดีอะไรเงี้ยคือเป็นการ เป็นความปลอดภัยตรงที่ว่าเราชัวร์แล้วว่าไปเล่นยูโรป้าอย่างต่ำขั้นต่ำ ผลงานในลีกแย่แค่ไหนไปเล่นยูโรป้า นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เพราะว่าผมผมถึงบอกเพราะอะไรไอการเจอลิเวอร์พูลการเจอแมนยูไนเต็ดหรือการเจออาร์เซนอลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะชอบมี อะไรบางอย่างเข้าใจปะ เออแบบ เวลาเรา เจอไอ้แฟนบอลหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับผมมันแบบ มันจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจนิดนึงจะเอ๊ะนิดนึง นะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจซะ ปล่อยให้เขาพูดไปแล้วเราก็เงียบ ปล่อยผ่านไปไปทงไปเถียงอะไรกันคือไม่รู้จบครับ ทุกคนมันก็ต่างเอาอดีตมาโต้เถียงกันนะเข้าใจปะอดีตกูเป็นอย่างนั้นอดีตกูเป็นอย่างนี้อดีตกูยิ่งใหญ่อย่างนั้นกูมีหลายแชมป์อย่างนี้เนี่ยมันก็โต้ไปโต้มา แบบนี้ทุกครั้ง เราน่าจะเปลี่ยนผ่านมาแบบศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจริงๆอ่ะเข้าใจป่ะแบบ ไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องไปเหมือนยุค สองพัน ต้นๆก็ได้อะไรเงี้ยเออไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับยุคใหม่เนี่ยเนี่ยเข้าสู่เจนใหม่แล้วฟุตบอลก็มันพัฒนาไปไกล คือทุกทีมมันมีทั้ง ล้มเหลวแล้วก็ประสบความสำเร็จล้มเหลวมันเยอะกว่าอยู่แล้วครับ แต่ประสบความสำเร็จมันยากอยู่แล้ว นะครับแมนซิตี้ไม่มีใครเถียงกับเขาได้เลยนะเห็นไหม เพราะอะไรเขาสำเร็จตลอดเห็นไหม ทีมอื่นมันจะไปบัฟอะไรต่อให้มึงเป็นแมนยูลิเวอร์พูลได้มึงได้แชมป์เยอะไงมาพรีเมียร์ลีกยี่สิบสมัยยี่สิบเอ็ดสมัยสิบเก้าสมัยแล้วของมันอ่ะ มันก็พูดกับแมนซิตี้ไม่ได้ได้แต่ชมอย่างเดียว เราต้องเป็นอย่างนั้นครับ เออไม่ใช่มาบัฟกันอะไรแบบนี้ นะ ส่วนทีมในกรุงลอนดอนเนี่ยเราไม่ต้องใส่ใจมากครับ ป้ายเชลซีเขียนไว้ชัดเจน Pride of London แค่นั้นเลยพอครับชี้ป้ายเหล่านั้นให้ดูแค่นั้นเลยครับ ต่อให้มึงไปเล่น ยู ซี แอล หรืออะไรก็แล้วแต่มึงดูป้ายไว้ ป้ายที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์อ่ะคืออะไร ความภาคภูมิใจของกูลอนดอนใช่ไหม เพราะอะไรล่ะทีมกูได้ทุกถ้วยแล้วไง ยู ซี แอล ต้องสองครั้งอ่ะ เห็นไหม นี่แหละ แค่นั้นเลยครับสำหรับทีมในลอนดอนแค่นี้ก็จบครับไม่ต้องไปอะไรมากเขาจะอ้างนู่นนี่อะไร แชมป์ไร้พ่ายปล่อยเขาครับ สุดท้ายนั่น ป้ายเชลซีเขียนชัดเจน Pride of London จบนะครับ นะอ่ะโอเคก็ทิ้ง เป็นข้อคิดแล้วก็ฝากเอาไว้สำหรับแฟนเชลซีแล้วกันนะครับผมแต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเพื่อให้ช่องมันเติบโตไปเรื่อยเพื่อมีปากมีเสียงกับเขานิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับ แฟนเชลซีคนนึงแล้วกันนะ ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ครับหลักพันสองพันก็มีปัญหาครับ นะ มันจะได้แบบมีคนเพิ่มเติมเข้าไปต่อแทรกกับไอ้พวกนั้นสักหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะปากดีๆกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มบทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกาแล้วกันนะครับที่พูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับผมก็เริ่มจากรูเบน อโมริมเลยนะคือเขาถามเลยเพราะว่าแมนยูเพิ่งประกาศก่อนที่มาเรสกาเขา จะให้แถลงข่าวนะครับผมเขาบอกว่าก็ขอให้เขาโชคดีนะครับผมหาก เป็นสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจคือแมนยูตัดสินใจก็คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีสำหรับพวกเขาอยู่แล้วก็ที่ตัดสินใจแบบนี้ที่แต่งตั้งรูเบน อโมริมมาคุมทีมนะครับแล้วก็เกี่ยวกับรูดฟานนิสเตอรอยนะมาเรสกาบอกว่า ผมจะไม่ได้คุยอะไรกับเขานะแต่ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยผมจะเดินเข้าไปกอดเขาแน่นๆแล้วเราคาดหวังจะเจอเกมที่ยาก ชายผู้เป็น คนที่ยอดเยี่ยมถ่อมตัวและเป็นมืออาชีพมากน่าเสียดายตอนที่มาเรสกาเคยเผชิญเคยเจอกับรูดฟานนิสเตอรอยคือมันช่วงท้ายอาชีพแล้วอะกำลังจะเลิกแล้วอะนะครับ แล้วก็แต่ก็อย่างที่เห็นครับ เขาก็เก่งแค่ไหนอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้จดจำในช่วงเวลาแบบนั้นครับกับมาเรสกากับรูดฟานนิสเตอรอยนะครับ แล้วก็เรื่องสถิติของเชลซีนะเขาไปยกมาก็เป็นสิบปีแล้วมั้งอีกปีก็ไม่รู้อะนะครับที่เชลซีบุกชนะแมนยูครั้งสุดท้ายอะนะครับย้อนไปไม่รู้กี่ปีนะครับผม มาเรสกาบอกว่า ก็เนี่ยแหละมันแสดงให้เห็นว่า สนามโอลด์แทฟฟอร์ดมันยากขนาดไหนการบุกไปชนะนะครับ ไม่ใช่แค่กับเราเท่านั้นนะมันสำหรับทุกคนนะครับหรือทุกทีมนะครับสภาพทีมคือ ยกเว้นจาดอนซานโชคนเดียวที่ป่วย ไม่รู้ว่าหายหรือยังนะแต่ว่าป่วยนะครับผม แล้วก็นักเตะ คนอื่นๆเนี่ยพร้อมลงเล่นทั้งหมดนะครับ หลังเกมที่แพ้นิวคาสเซิลกลางสัปดาห์นะครับมาเรสกาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเตรียมเตรียมทีมเพื่อชนะแหละแต่ทีนี้โชคไม่ดีนะครับที่เราแพ้ไปแล้วก็ เราเตรียมเกมทุกเกมเนี่ยเพื่อชนะ ทุกเกมอยู่แล้วแต่ว่าเหตุผลที่เราเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เพราะเราทุกคนเป็นทีมเดียวกันพวกเขาสมควรได้ลงเล่นคือแบบบางทีก็นักเตะแต่ละคนมันสมควรได้ลงเล่นจะไม่ให้ลงเล่นเลยมันก็มันก็ไม่ได้ใช่ไหมแบบมันมันเป็นเรื่องการ management อะนะผมการจัดการของทีมอะเออมันอยู่ที่ผู้มันอยู่ที่โค้ชแหละว่าจะจัดการทีมยังไง ในการแบ่งสรรปันปันส่วนให้กับนักเตะแต่ละคนมันได้มี game time ลงเล่นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าฟอร์มของเอนโซนะช่วงหลัง drop ลงแล้วก็ผมก็เพิ่งรู้ไงว่าเขาเพิ่งแยกทาง แยกกันอยู่กับภรรยาแล้วกันอาจต้องใช้คำนี้นะเพราะว่า เขามีลูกด้วยกันสองคนใช่ไหมลูกสาวกับลูกชายประมาณนี้นะ แล้วก็เขาเพิ่งแยกกันนะครับผมก็เข้าใจแหละมันก็เหมือน case study ของ เกป้าจำได้ไหม อ่านั่นแหละเคสประมาณเดียวกันแหละ นะครับ มาเรสกาเขาบอกว่าเขาหงุดหงิดครับ ที่ ไม่ใช่มองแค่เอนโซนะที่เขารู้สึกหงุดหงิดทุกคนเพราะว่า ว่าบางคนอ่ะเข้าใจป่ะมันก็ต้องคนเล่นๆอะไรประมาณนี้นะแต่ว่า ผมยังไว้ใจเอนโซเฟร์นันเดสอยู่ นะครับเอนโซไว้ใจเอนโซนะต้องใช้คำนี้ ไม่มีเหตุผลใดที่ผมจะสูญเสียความมั่นใจในตัวเขาไปเหตุผลที่เขาไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกก็เพราะว่าผมตัดสินใจเรื่องอื่นไปแล้ว แต่ผมมั่นใจในตัวเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องแท็กติก หรือเรื่องเทคนิคอะไรของเขาอะนะครับที่ มาเลสกาเขาชอบพูดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโคพาลเมอร์คิดว่าจะทำผลงานได้ดีไหมเพราะปีที่แล้วก็ยิงได้ประตูหนึ่งใช่ไหม นะครับ ที่มาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดแห่งนี้นะครับ ก็มาเลสกาบอกว่า ผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเขาจะได้ลงเล่นอยู่แล้วครับเขากำลังทำผลงานได้ดีมากตลอดเวลาหากเรา คาดหวังว่าเขาจะยิงเราหากเราคาดหวังเนี่ย คือ อยากจะให้เขาทำแหละยี่สิบประตูยี่สิบแอสซิสต์อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วก็คงไม่ต้อง ก็คงไม่ถูกต้องเพราะเราไม่จำเป็นต้องกดดันเขาถ้าแบบหากแบบว่าเฮ้ย ฤดูกาลนี้คุณต้องทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะแอสซิสต์ยี่สิบลูกยิงยี่สิบลูกอยู่ตลอดทุกๆฤดูกาลนะอะไรอย่างงี้มันเป็นการกดดันตัวโคพาลเมอร์นะครับก็เลยแบบ เหมือนมาเลสกาเขาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องกดดันเขานะครับ ส่วนเรื่องตำแหน่งมาโลกุสโตนะบางทีไปเล่นตัวสูงใช่ไหมเบอร์สิบอะไรเงี้ยนะครับผม มาเลสกาเขาบอกว่า ก่อนอื่นเลยก็คือการที่เขามาเล่นในตำแหน่งตรงนั้นอะนะครับผมตัวบนหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวรุกเนี่ย เราจะสามารถสร้างปัญหาให้กับฝ่ายตรงข้ามได้เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เขาช่วยเราได้ใน ได้มากในแง่ของกระบวนการเขาเล่นได้ทุกตำแหน่ง เขาทำได้ดีแล้วเขาจะเล่นแบบนี้ต่อไป นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ดิวส์บริฮอลนะในเกมกับนิวคาสเซิลนะมาเรสกาบอกว่า แนวคิดตอนแรกก็คือจะพยายามใช้งานเขา เราเล่นในรูปแบบที่แตกต่างออกไปในเกมกับนิวคาสเซิลเพื่อพยายามที่จะคุมเกมให้ได้มากแต่ แผนมันก็มีอยู่แบบนั้นแหละ กลายเป็นว่าเราเสียประตูสิบนาทีอ่ะในช่วงนั้นนะครับผม ต่อมาเราก็แพ้ในเกมนี้ไปนี่อาจเป็นแนวคิดสำหรับในอนาคตแนวคิดที่จะเล่นแบบในเกมกับนิวคาสเซิลในเกมที่ผ่านมา แต่ทีนี้เชลซีไปเสียประตูเร็วอะ ไปเสียที่แบบเราพลาดเห็นไหม แล้วก็ อีกลูกนึงก็โดนก็ทำเข้าประตูตัวเองเนี่ยเป็นลูกฟรีคิกผมไปดูไอ้คลิปที่แล้วเนี่ย after the match ผมอาจจะพูดผิดไปว่าเป็นฟรีคิกอะนะแต่ว่าฟรีคิกคือเล่นจ่ายสั้นให้อีซักไปรับบอลทางซ้ายแล้วก็เปิดเข้าไป นะครับเออประมาณนั้นนะครับ ฟอร์มของอันเดซานโตสที่ฝรั่งเศสนะเล่นกับสตาร์บุกตอนนี้ก็คือเหมือน อ่าแฟนบอลอังกฤษแล้วสื่ออะไรเงี้ยที่ไปตามดูฟอร์มของอันเดซานโตสเนี่ยคือตอนนี้เหมือนแบบ top form มากเลยนะตอนนี้นะครับ มาเลสกาเขาบอกว่า นักเตะบางคนเนี่ยที่พวกเขาออกไปนะครับผมเพื่อพิสูจน์ตัวเองและกลับมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่าคือ ดีกว่ามานั่งสำรองคือออกไปแล้วก็ไปทำผลงานแล้วก็พิสูจน์ตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกสำหรับเราก็ได้นะครับผมแบบนี้นะคือแบบถ้าผลงานเขายังคงเป็นแบบนี้อยู่ต่อไป นะครับ แล้วก็เรื่องของเอนโซเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมแล้วกันนะผมพูดเพิ่มเติมคือนักข่าวถามซ้ำไปอีกนะมาเลสกาเขาพูดเขาเขาบอกว่า คือผมไม่อยากจะบอกนะว่าเชลซีตอนนี้มีทีม A กับทีม B เรามีนักเตะยอดเยี่ยมมากมายครับแต่สำหรับผมเนี่ยเราไม่มีนักเตะที่ขาดไม่ได้ ถ้าโคพาเมอร์ลงไม่ได้เราก็มีเฟลิกซ์ ถ้าแจ็คสันลงไม่ได้เราก็มีเอคุนคู เหตุผลที่เราเปลี่ยนนักเตะก็เพราะทุกทุกคนเก่งหมดบางคนเก่งกว่าคนอื่นแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเป็นคนที่ลงเล่นเสมอไป นะครับ คุณกำลังมองหาเหตุผลอื่นๆสำหรับเอนโซอยู่แต่ก็ง่ายๆคือตอนนี้เขาไม่ได้ลงเล่นแต่เรายังมีเกมอีกมากมายในอนาคตดังนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นเลย นะครับในพรีเมียร์ลีกประมาณนั้นครับ แล้วก็การประสานงานครับระหว่างไกเซโดกับลาเวียตอนนี้นะน่าจะเป็นกองกลางตัวจริงนะ นะครับผมณเวลานี้นะ นะครับผมมาเลสกาเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องความสมดุลครับในช่วงเวลานี้เนี่ยลาเวียกับไกเซโดทำให้เรามีพละกำลังในแดนกลางและความแข็งแกร่งในแดนกลางนะครับผมนี่เป็นเหตุผลที่เราพบทางเลือกในการมีกุสโตอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยเวลา invert เข้ามาประมาณนั้นนะครับ การหาจุดสมดุลนะมาเลสกาเขาบอกว่า คือไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเล่นช้าหรือเร็วมันอยู่ที่เกมครับเรามีนักเตะ แต่เล่นพื้นที่ด้านกว้างอ่ะที่เล่นสามารถที่สามารถลุกได้เร็ว แน่นอนเมื่อคุณลุกเร็วเนี่ย พวกเขาก็ลุกเร็วเหมือนกันคู่แข่งอะนะจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นลงลง เหตุผลที่เรายิงประตูได้มากในครึ่งหลังก็เพราะ น่าจะเป็นในครึ่งแรกที่ทีมคู่แข่งเขาวิ่งเยอะ ประมาณนั้นนะพวกเราจึงไม่สามารถรักษาระดับนั้นไว้ไว้ได้ตลอดเก้าสิบ เก้าสิบห้านาทีเราพูดคำนี้เลยนะ คือแบบ จะให้วิ่งอยู่ตลอด เก้าสิบนาทีมันเป็นไปไม่ได้ประมาณนั้น การเก็บคลีนชีทนะครับเพราะว่าช่วงหลังในเชลซีเสียประตูเกือบทุกเกมเลยนะ มาเลสกาบอกว่า พูดไปแล้วหลายครั้งเรามีสิ่งต่างๆมากมายที่จะต้องปรับปรุงครับ เรื่องแจ็คสันนะปิดท้ายนะมาเลสกาบอกว่า มีความสุขมากครับก่อนอื่นเลยเนี่ย เขาช่วยเราไม่เพียงแค่เรื่องในตัวเลข ตัวเลขสถิตินะ แต่ยังรวมถึงวิธีการเล่นของเราด้วยที่เราต้องการเล่นนะครับวิธีที่เขาเชื่อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมวิธีที่เขา drop ลงมารับบอล เขาทำให้นักเตะ ทำให้เรามีนักเตะเพิ่มขึ้น นะครับเวลาบิวอัพนะเมื่อเขาโจมตีจากด้านหลังเนี่ย เขาก็เร็วและยิงประตูได้คือหมายถึงว่า พอ คล้ายๆกับบอลโยนยาวแล้ววิ่งชนะ ไอ้กับดักล้ำหน้าอะไรประมาณนั้นแหละครับโจมตีนะครับผม คือวิ่ง อย่างเกมกับลิเวอร์พูลอ่ะอย่างนั้นอ่ะโจมตีอย่างนั้นอ่ะประมาณนั้นครับคือวิ่ง ชนะกับดักล้ำหน้าแล้วเข้าไปยิงนะครับลูกตีเสมอนั่นแหละ เขาก็เร็วและยิงประตูได้เรากำลังพยายามทำงานร่วมกับเขาในพื้นที่อื่นอื่นๆในของสนามนะครับก็อาจจะมาทางปีกก็ได้นะครับไปคล้ายแบบเป็นกองหน้าที่ฉีกออกด้านข้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะสำหรับ บทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับผมนะ ไปดูรายชื่อครับ คือผมก็แปลกใจนิดนึงตรงที่แมนยูไนเต็ดเขาโตเจ็บมันเยอะนะครับ อ่ะเชลซีครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมนะครับผมน่าจะถอดมาจากเกมกับ นิวคาสเซิลเลยมั้ง นะครับ ผู้สาวตัวซานเชสแนวรับก็ลิสเจมโฟฟาน่าโควิลกุสโตนะครับกองกลางก็ลาเวียไกเซโดนะครับมาเบเก้พาวเมอร์เนโตแล้วก็หน้าเป้าเป็นแจ็คสัน ครับ ส่วนแมนยูเนี่ยระวังโอนาน่าผีเข้าก็พอแค่นั้นเลยครับบางทียิงยังไงก็ไม่เข้าใช่ไหมครับ แจ็คสันอาจจะเจอแนวรับที่แบบอาจจะ อีกอีกแบบนึงแล้วกันเพราะว่า ตอนเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันเจอทั้งฟานไดกับโกนาเต้ใช่ไหมตัวใหญ่ทั้งคู่ ส่วนเกมนี้เนี่ยมันเป็นเดลิกกับทางเรา มาติเนสใช่ไหม นะครับผม ลิซันโดใช่ไหมลิซันโดมาติเนส เอ่อ มันจะเป็นกองหลังอีกแบบหนึ่ง เร็วแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ไงมันอาจจะทำให้ เวลาเปิดบอลไปเนี่ย ถ้าเดลิกไม่ไม่ไม่พุ่งมาประกบด้วยนะแบบมงอะไรเงี้ยชนะกลางอากาศ คือถ้าแจ็คสันเก็บบอลได้มันอาจจะแบบ อาจจะบังบอลแล้วพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ยได้เอออาจจะพลิกเล่นอย่างนั้นได้นะครับผมแต่ว่า อีกคนนึงที่เป็นพลังงานแดนกลางของแมนยูก็คืออูกาเต้ ที่แบบเข้าบอลถึงลูกถึงคนมากนะครับเข้าบอลหนัก นะสไตล์เขาเลยนะครับผมส่วนคาเซมิโร่มันจะเป็นบอลเชิงนะเพราะว่าด้วยอายุด้วยนะครับ ถ้ามองจุดบ่อนะ บ่อที่แบบอาจจะเจาะได้ก็น่าจะเป็นตรงดาโล่ นะครับเออตรงดาโล่แหละ น่าจะเจาะได้มาดูเก้หวังว่ามาดูเก้คงจะไม่เหมือนเกมของนิวคาสเซิลนะ มันดูอันตรายแต่ว่าพอจังหวะสุดท้ายนี่แม่งทำอะไรก็ไม่รู้นะ เออนั่นแหละ คือถ้ามาดูเก้ปรับตรงนี้ได้มันน่าจะเป็นนักเตะที่ดีได้เลย นะครับ แต่แนวรุกเขาเนี่ย แมนยูไนเต็ดผมว่าถ้าเป็นรุดฟานนิสลอยใช่ไหม อาจจะเป็น สไตล์แมนยูดั้งเดิม บอลโยนยาวแล้วให้ปีกวิ่งแข่ง คล้ายคล้ายทีมไหนรู้ไหมลิเวอร์พูลที่เราเจอ ของบอลแดนหลังแหละฟันได้เคาะบอลไปเคาะบอลมาเล่นกับทาง กราเฟนแบร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม มันจะมีสักพักหนึ่งแบบ คล้ายๆแบบเล่นเร็วโยนยาวไปข้างหน้า ไปวิ่งครับลิเวอร์พูลซาร่า เห็นไหม มันแทบจะถอดแบบตอนที่ อาร์เซนอลเล่นงานลิเวอร์พูลเลย บอลโยนยาวไปซาก้าเอาชนะโรเบอร์สันอันนี้เปลี่ยนกันไง ปีกมีทั้งกานาโชทั้งแรดฟอร์ด เห็นไหมครับ หาทางแน่แต่ลิสเจมผมว่าเชื่อถ้าเป็นกานาโชนะจะเอาอยู่แต่ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยเนี่ยปัญหา นะครับ ถ้าเป็นคูคูเรย่ามันก็อย่างที่บอกครับคือถ้าเกมใหญ่ผมอยากให้คูคูเรย่าลงเออผมพูดได้ตามตรงอะนะ อยากให้มาร์คคูคูเรย่าลงประกบถึงแม้ตัวมันจะเล็กหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีจังหวะเข้าใจไหมการเข้าสกัดเลยก็แล้วแต่หรือ การบิวอัพเกมอะ ส่งบอลอะไรเงี้ยมันดูดี สำหรับมาร์คคูคูเรย่าแต่เกมนี้ก็คืออาจจะคงคง rotation มั้งเพราะเราบุกไปเยือนที่เซนต์เจมส์ปาร์คแล้วเพิ่งกลับมาด้วยไง คือถ้าเป็นเกมในบ้านกลางสัปดาห์แล้วเล่นต่ออะไรเงี้ยแล้วไม่ไม่ไม่ใช่เกมเยือนอะ ผมว่าอาจจะมีโอกาสที่คูคูเรย่าลงตัวจริงได้แบบเหมือน man management ในเรื่อง ทีมแพทย์ของเชลซีเหมือนจะประคบประหงมมากอะสำหรับนักเตะเชลซี เพื่อให้ไม่ให้นักเตะมันเจ็บอะ ผมเข้าใจครับแต่ว่า เกมใหญ่แบบนี้มันก็ สามคะแนนมันก็สำคัญแต้มนึงก็คุ้มค่าแล้วครับในการบุกมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับผมก็ ถ้าไม่ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนิวคาสเซิลอ่ะ เชลซีไม่น่าแพ้อ่ะผมพูดได้เต็มปากเลยนะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนิวคาสเซิลอ่ะ ไปพลาดกำลังบิวอัพดีๆเลยแม่งส่งบอลพลาดแล้วส่งให้ฮอยลุนหรือบรูโน่ได้ทำเกมแล้วเหมือนได้หรือได้ยิงประตูแค่นั้นเลยครับเออแค่นั้น กับสองโรเบิร์ตซานเชสไม่เปิดบอลโง่ๆไปแจกเขาอ่ะ แค่นั้นเลยครับ สถานการณ์ไม่ดีมึงเตะออกข้ามเลยก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกครับ เออเตะออกข้ามไปเลย เพื่อไม่ให้ทีมมันเสี่ยงไม่ใช่เล่นอยู่หน้าประตูเปิดเสียงเสียงเปิดเล่นเลียดไปตรงกลางสนามอย่างเงี้ย แล้วกลางสนามขอโทษนะครับเชลซีเล่นตำแหน่งตรงนั้นไม่ค่อยเก่งกันด้วย ผมไม่ค่อยเห็นเลยว่าที่แบบ เชลซีเก็บจังหวะสองในแดนตรงนั้นได้สักที ไอ้ตรงวงกลมกลางสนามอ่ะ เออจังหวะสองมักจะเสร็จคู่แข่งอยู่ประจำเลย พื้นที่ตรงนั้นอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันเลยเป็นเหตุที่ทำให้แจ็คสันมัน drop ต่ำลงมาเพื่อมารับบอลในบริเวณแถบนั้นอ่ะ รอบๆวงกลมกลางสนามครับพื้นที่ตรงนั้นอ่ะ เออ เชลซีมักจะเล่นไม่ค่อยเก่งตรงนั้นอ่ะ อย่างน้อยถ้าแบบอ่ะถ้ามันจะดีหน่อยก็คือหมายถึงว่า แกะได้ เออแกะเกมแกะ pressing ได้แล้วไปตรงกลางอ่ะในงั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ทีนี้บางทีแบบ คือแบบเราเราบิวอัพอยู่เนี่ยแล้วซานเชสแม่งอยู่ดีมันไปส่งอย่างนั้นแหละ แล้วแต่แมนยูมันรอบอลอยู่สองสามคนเงี้ยโอ้โหแล้วมันขึ้นมาเป็นแผงอ่ะ ไอคนที่ invert ไปบางทีมันกลับมาตำแหน่งไม่ทันนะอะไรเงี้ยมันมันเล่นเกมรับไม่ทันอะไรเงี้ย มันก็เกิดอันตรายนะครับ อย่างที่สามก็คือ เสียจุดโทษ อ่าลูกแฮนด์บอลอะไรต่างๆคือผมขอแค่นั้นเลยในการเจอเกมใหญ่ ไม่อยากให้ไม่มีดราม่าผมพูดตรง เออ อย่าเหมือนเกมกับลิเวอร์พูลเห็นไหม จังหวะโทซินน่ะ กับโชต้าปะทะกันตรงนั้นเห็นไหม ถ้าลิเวอร์พูลไม่ชนะเนี่ย ประเด็นนั้นอาจจะพูดเป็นอาทิตย์เลย ยังไม่จบด้วยซ้ำ กับมาตรฐานการตัดสินของผู้ตัดสินน่ะ ถึงได้บอกครับเกมใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีไอ้ลูกอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ มันจะดีมากๆครับเป็นการชัยชนะที่ขาวสะอาดหรือเป็นเกมที่ขาวสะอาดแล้วกัน แต่ถ้ามันมีไอ้จังหวะดรามงดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญอ่ะ และไอ้พวกอินฟูมันก็จะพูดอยู่ประจำอยู่เสมอมาก แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องให้เขาได้พูดย้ำคิด ย้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะ นะครับเป็นประเด็นอยู่ตลอดเวลา น่ารำคาญนะผมพูดตรงนะครับ ตี โดนใบแดง professional foul โดนเหลืองสองหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ อย่าโดนครับ พอแค่เนี้ยถ้าเชลซีทำได้สี่ประการนี้นะ ผมเชื่อมั่นว่าทีมไม่แพ้ครับ เออไม่แพ้ อ่าอะไรนะอย่างที่ผมไล่ไป ไม่พลาดเอง ซานเชส เปิดบอลโง่ๆใช่ไหมไม่เสียแบบนั้นอ่ะไม่ไม่ทำอย่างนั้น แล้วก็ เสียจุดโทษ นะครับแล้วก็ใบแดง มาเนี่ย เสียฟาวล์ในกรอบเขตโทษแล้วเสียจุดโทษเงี้ยเหลืองสองหรือใบแดงอะไรเงี้ย แค่นั้นเลยครับอย่าอย่าทำแค่นี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูครับว่าเกมวันอาทิตย์มันจะเป็นยังไง นี่แหละคือสิ่งที่ผม พูดทั้งหมดแล้วกัน ถูกใจไม่ถูกใจไง ขออภัยแล้วกัน นะครับผมนะก็ทิ้งไว้เท่านี้รูปเกมจะเป็นยังไง บทสรุปสกอร์จะเป็นยังไงถ้าทีมแพ้แล้วแบบแพ้แบบลิเวอร์พูลผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าแพ้แล้วมีประเด็นเนี่ย ผมแค่รำคาญแค่นั้นนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ในช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะสำหรับวันนี้ใน ช่วง BeforeTheMatch รับเกมพรีเมียร์ลีกเชลซีบุกไปอ่าแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเชลซีก็ ที่จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์เวลา ห้าทุ่มครึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ